ยินด,ดีต้อนรับสู่ออโตอิลิทวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังสายลุยสุดคลาสสิกที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดในปี2026กับ V 150รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์ทันสมัยแต่ยังคงรักษาความแข็งแกร่งดุดันในแบบต้นฉบับเอาไว้อย่างครบถ้วนรถถัง V 150ถือเป็นหนึ่งในรถสายลุยที่ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกมายาวนานและในเวอร์ชันใหม่นี้มีการยกระดับทั้งในเรื่องของระบบอาวุธการป้องกันและความคล่องตัวอย่างน่าประทับใจ มี150รุ่น2,026ได้รับการออกแบบใหม่ตั้งแต่โครงสร้างภายนอกโดยยังคงรูปทรงที่แข็งแรงพร้อมปรับปรุงระบบกรอให้สามารถทนต่อการโจมตีจากอาวุธเบาและแรงระเบิดได้ดียิ่งขึ้นด้วยการใช้วัสดุกรอผสมแบบคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบากว่าเดิมแต่แข็งแรงกว่ารุ่นก่อนถึง40%ทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นข้ามสิ่งผีดขวางหรือภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ง่ายกว่าเดิม จุดเด่นของ v 150ใหม่นี้อยู่ที่ระบบปืนใหญ่ขนาด30มิลิเมตรที่สามารถหมุนได้360องศาพร้อมติดตั้งระบบเลงอัตโนมัติและกล้องอินฟราเรดสำหรับการรบกลางคืนนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านรถถังหรือปืนกลร่วมเพิ่มเติมได้ตามภารกิจการเปลี่ยนอาวุธหรืออุปกรณ์ทำได้ง่ายและรวดเร็วส่งผลให้ v 150รุน่นนี้เหมาะกับภารกิจที่หลากหลายตั้งแต่ละดตรเวนการควบคุมฝูงชนจนถึงการสนับสนุนทางยุทธวิธีในแนวหน้า ขุมพลังของ V 150ปี2026มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ปรับปรุงใหม่กำลังเครื่องยนต์สูงสุดถึง400แรงมา้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถวิ่งในพื้นที่ลุยได้อย่างสบายความสามารถในการวิ่งผ่านน้ำความสามารถในการปีนไต่และการทรงตัวบนทางลาดชันถูกปรับให้เหมาะสมกับยุทธธวิธีสมัยใหม่อย่างแท้จริงภายในรถยังเน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือมากยิ่งขึ้น มีระบบฟิลเตอร์กรองอากาศในกรณีที่เจอสภาพแวดล้อมที่มีสารเคมีหรือคอนติสระบบควบคุมภายในทันสมัยแบบดิจิทัลมีจอสแสดงผลข้อมูลการทำงานของรถและอาวุธอย่างครบถ้วนพร้อมกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้บังคับบัญชามองเห็นสถานการณ์รอบตัวได้ชัดเจนมากขึ้นเรื่องความปลอดภัย V 1 5 0ปี2026ย่ังติดตั้งระบบตรวจจับการถูกกล็องเป้าโดยเลเซอร์พร้อมระบบปล่อยควันพรางตาอัตโนมัติที่ช่วยให้รถสามารถหลบหนีจากอาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระบบป้องกันการระเบิดจากด้านล่างที่ใช้เทคโนโลยีรูปแบบเดียวกับในรถขุ้มกราะสมัยใหม่มี v 150รุ่นมน่นน้ยังสามารถรองรับลูกเรือได้ถึง6กนายแบ่งเป็นพลขับพลยิงผู้บังคับบัญชาและทหารเพิ่มเติมอีก3นายในห้องโดยสารตอนหลังโดยภายในมีที่นั่งพร้อมเข็มขัดนิรภยัยและระบบดูดซับแรงกระแทกที่ช่วยลดโอกาสบาดเจ็บหากรถโดนแรงระเบิดจากด้านล่างความยืดหยุ่นในการใช้งานของ V 150ยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้รถถังรุ่นนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นภารกิจล่ากระเวณชายแดนป้องกันพื้นที่สำคัญหรือแม้กระทั่งในภารกิจช่วยเหลือทางมนุษยธรรมที่ต้องใช้รถรุ่งกรอะที่สามารถวิ่งได้ในทุกทมิประเทศแม้จะเป็นรุ่นใหม่ปี2 0 2 6แต่ทีมวิศวกรยังออกแบบให้สามารถบำรุงรักษาได้ง่ายมีระบบแจ้งเตือนการบำรุงอัตโนมัติและสามารถตรวจเ็คผฐานระบบออนไลน์ได้ทำให้การซ่อมบำรุงและเตรียมพร้อมภารกิจในแต่ละครั้งทำได้รวดเร็วลดเวลาหยุดทำงานและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานจริง เสียงของเครื่องยนต์ V 150ใหม่ยังเงียบลงกว่ารุ่นก่อนก่อนทำให้เหมาะกับภารกิจลอบปฏิบัติการหรือเฝ้าระวังอย่างมากการปรับแต่งช่วงล่างและระบบกันสะเทือนใหม่ยังช่วยให้การเคลื่อนที่ในพื้นที่ขรุขระเป็นไปอย่างนุ่มนวลลดแรงกระแทกต่อลูกเรือภายในในส่วนของเทคโนโลยีปฏิบัติการทีมพัฒนานได้รวมระบบ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้แม่นยำและรวดเร็วมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประเมินภัยคุกคาม การเลือกเป้าหมายหรือการวางแผนหลบหลีกหลายประเทศที่เคยใช้ V 150รุ่นก่อนต่างเริ่มหันมาจับตามองและทดสอบ V 150ปี2026รุ่นใหม่นี้กันอย่างใกล้ชิดด้วยราคาที่คุ้มค่าสมรรถนะที่เหนือความคาดหมายและความยืดหยุ่นในการปรับแต่งให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของแต่ละประเทศทําให้ V 150กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสําหรับรถหุ้มเกราะยุคใหม่สรุปแล้ว V 150รุ่นปี2026คือตัวแทนขององค์การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของรถหุ้มเกราอะ ที่ผสานความแข็งแกร่งความเร็วและเทคโนโลยีไว้ในหนึ่งเดียวไม่ว่าจะภารกิจรูปหรือรับรถถังรุ่นนี้พร้อมเป็นคู่หูที่เชื่อถือได้ของทุกกองกำลังทั่วโลกหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโตอีลิทเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถถังรุ่นใหม่และอาวิธยุโทรกร์ลําสมัยจากทั่วโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ